สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูผึ้งอีกแล้ว วันนี้วันอะไรคะเด็กๆ วันศุกร์สุดสัปดาห์แล้วใช่ไหมคะ ค่ะ วันนี้นะคะคุณครูผึ้งก็มีกิจกรรมเกมการศึกษาเกี่ยวกับวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษาของเรามาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เรามาดูเกมการศึกษาของเรากันเลยค่ะเด็กๆ ค่ะ เป็นเกมการจับคู่ภาพเหมือนนะคะเด็กๆ ของกิจกรรมที่เราได้เรียนรู้ไป อ่า เด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมคะว่ามีภาพอะไรบ้าง คุณครูเพิ่งจะหยิบทีละหนึ่งอย่างมาให้เด็กๆดูก่อนนะคะ ภาพนี้เป็นภาพอะไรคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ เป็นภาพเทียนใช่ไหมคะ เทียนวันเข้าพรรษาของเรานั่นเอง ซึ่งกิจกรรมของเราก็จะมีการไปถวายเทียนพรรษาหรือการหล่อเทียนที่วัดของเรานั่นเองนะคะ ต่อไปภาพที่เท่าไหร่แล้วคะเด็กๆ ภาพที่สองเป็นภาพการตักบาตรทำบุญ จะมีผู้ชายกับผู้หญิงใช่ไหมคะกำลังตักบาตรทำบุญ อยู่ใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปเป็นภาพที่เท่าไหร่คะเด็กๆ ภาพที่ สามแล้ว เป็นภาพอะไรคะ สังเกตดูสิคะเด็กๆ มีใครบ้างนะ มีพระ แล้วก็ผู้ชายกี่คนคะเด็กๆ หนึ่งคน ผู้หญิงอีกกี่คนคะเด็กๆ สองคนใช่ไหมคะ เก่งมากๆค่ะ ซึ่งเขาก็กำลังฟังธรรมะหรือฟังพระเทศน์อยู่ใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ ต่อไปเป็นภาพอะไรคะเด็กๆ อ่า เก่งมากๆเลยค่ะ เป็นภาพพระใช่ไหมคะ ต่อไปก็จะเป็นภาพ สุดท้ายแล้วภาพเท่าไหร่คะเด็กๆ ภาพที่เท่าไหร่คะ ภาพที่ห้าแล้ว เป็นภาพอะไรคะ เป็นภาพเวียนเทียนนั่นเอง จะมีผู้ชายใช่ไหมคะ หรือเป็นพ่อแพ่พ่อพี่ แล้วก็จะมีผู้ชายผู้หญิงซึ่งเป็นลูกนะคะ เดินเวียนเทียนกันอยู่ที่ไหนคะเด็กๆ สังเกตดูสิคะ ที่วัดนั่นเอง เก่งมากๆค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูผึ้งก็จะให้เด็กๆนะคะ ช่วยคุณครูผึ้งนะคะ จับคู่ภาพที่เหมือนกัน แบบนี้นะคะ โดย คุณครูผึ้งนะคะจะ เอาออกจากกันก่อน คุณครูผึ้งจะทำลายแบบนี้เลย แล้วก็จะให้เด็กๆนะคะ ช่วยคุณครูผึ้ง มา จับคู่อีกรอบนึงใช่ไหมคะ อ่า แบบนี้นะคะเด็กๆ เราจะเอาภาพไหนกันก่อนดีคะเด็กๆ สังเกตง่ายๆเลยใช่ไหมคะ เอาภาพ พระก่อนดีกว่า ดีกว่านะคะ อ่า ภาพพระ อ้าว คุณครูผึ้งเห็นแล้วเป็นภาพนี้ คุณครูผึ้งก็จะนำมา วางไว้ก่อนเลย แล้วภาพพระอีกภาพนึงอยู่ตรงไหนนะ อยู่ตรงไหนเอ่ย อ่า คุณครูผึ้งเห็นแล้ว อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ คุณครูผึ้งก็จะนำมา วางคู่กันแบบนี้ จับคู่กันแบบนี้นะคะ ต่อไปเอาภาพอะไรดีคะเด็กๆ เอาภาพเทียนพรรษาใช่ไหมคะ ได้เลยค่ะ คุณครูผึ้งเห็นแล้วค่ะ นี่ไง คุณครูผึ้งนะคะ ก็จะมาวางไว้แบบนี้ แล้วอีกรูปนึงอยู่ตรงไหนนะ อ่ะ เห็นแล้วใช่ไหมคะ มีคนบอกคุณครูผึ้งด้วย อยู่ตรงนี้นี่เอง คุณครูผึ้งก็จะหยิบมาวางคู่กันแบบนี้ ได้ ได้กี่คู่แล้วคะเด็กๆ สองคู่แล้วใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปเอาภาพอะไรดีคะเด็กๆ เอาภาพตักบาตรทำบุญใช่ไหมคะ อ่า อยู่ตรงไหนนะ เด็กๆช่วยบอกคุณครูผึ้งสิคะ อยู่ตรงนี้เหรอคะ เก่งมากเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ เป็นภาพตักบาตรทำบุญนะคะ แล้วคู่ของมันอยู่ไหนนะเด็กๆ เด็กๆช่วยคุณครูผึ้งดูสิคะ อ่า มีคนบอกคุณครูครูผึ้งด้วยว่าอยู่ตรงนี้ เก่งมากเลยค่ะ ได้กี่คู่แล้วคะเด็กๆ สามคู่แล้ว ต่อไปเอาภาพอะไรดีคะเด็กๆ เอาภาพเวียนเทียนก่อนใช่ไหมคะ ได้เลยค่ะ อยู่ตรงไหนคะเด็กๆ อยู่ตรงนี้ อ่า ใกล้ๆคุณครูผึ้งเลย คุณครูผึ้งก็จะ หยิบไปวางตรงนี้ ใช่ไหมคะ แล้วคู่มันอยู่ไหนคะเด็กๆ บอกคุณครูผึ้งสิ อ่ะ อยู่ตรงนี้ คุณครูผึ้งเห็นแล้ว เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ ช่วยคุณครูผึ้งจับได้สี่คู่แล้ว เหลือคู่สุดท้ายใช่ไหมคะ ก็จะเหลือ เป็นรูป ฟังธรรมะหรือฟังพระเทศน์นั่นเอง คุณครูผึ้งก็จะนำมาวางเลยนะคะ เพราะคุณครูผึ้ง เกมของคุณครูผึ้งนะคะ เหลือแค่สอง สองภาพใช่ไหมคะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ เด็กๆเก่งมากๆเลยนะคะ ช่วยคุณครูผึ้งจับคู่ภาพเหมือนได้ครบตั้งห้าคู่เลย อ่ะได้ห้าคู่แล้วใช่ไหมคะเด็กๆแล้ว เกมการศึกษาของเราเนี่ยมีกี่ชิ้นคะเด็กๆเด็กๆห้าคู่แต่มีกี่ชิ้นคะอ่ะเด็กๆลองมาช่วยคุณครูผึ้งนับสิคะเริ่มจากอันนี้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสุดท้าย สิบเก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ต่อไปนะคะคุณครูผึ้งก็ มีใบงานนะคะมาให้เด็กๆไว้ทำด้วยนะคะ เป็นใบงานเสริมประสบการณ์ ใบนี้นะคะเด็กๆเด็กๆเห็นไหมคะ เขาบอกให้เด็กๆเขียนตัวอักษรตามรอยเส้นปะแล้วระบายสีภาพให้สวยงาม ใบนี้นะคะคุณครูผึ้งก็ได้ระบายสีมาเรียบร้อยแล้วเป็นภาพกิจกรรมที่พึงปฏิบัติในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาทำบุญถวายสังฆทานนั่นเองใช่ไหมคะเด็กๆคุณครูผึ้งก็ได้ระบายสีมาเรียบร้อยแล้ว แล้วให้เด็กๆนะคะไประบายสีให้สวยงามกว่าคุณครูผึ้งนะคะแล้วก็เขียนคำตามรอยเส้นปะตรงนี้ อ่านตามคุณครูผึ้งนะคะถวายสังฆทาน อีกรอบค่ะเด็กๆถวายสังฆทานเก่งมากๆค่ะ ให้เด็กๆนะคะระบายสีให้สวยงามแล้วก็เขียนตามรอยเส้นปะ ให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ จะมีอีกหนึ่งใบเป็นใบสานสัมพันธ์นะคะ หน่วยวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาของเรานะคะใบนี้คุณครูผึ้งก็ได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน ส่วนตรงนี้นะคะให้เด็กๆระบายสีภาพให้สวยงามกว่าคุณครูผึ้งนะคะเด็กๆจะใช้สีอะไรก็ได้นะคะไม่ต้องจำเป็นต้องทำตามเหมือนของคุณครูผึ้งนะคะ ต่อไปเราจะมาดูหน้านี้ก่อนนะคะ เป็นข่าวสารถึงผู้ปกครองนะคะ เรียนท่านผู้ปกครองสัปดาห์นี้ โรงเรียนจัดกิจกรรมการเรียนรู้หน่วยอาสาฬหบูชา วันเข้าพรรษาสาระการเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติ ความเป็นมาความสำคัญของวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา กิจกรรมที่ควรปฏิบัติในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษานั่นเองค่ะ ส่วนกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะเป็นสนุกกับเพลงเป็นเพลงวันเข้าพรรษาที่คุณครูผึ้งได้สอนในกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะให้ผู้ปกครองนะคะพาเด็กๆทบทวนร้องเพลงหรือเต้นท่าทางที่คุณครูผึ้งเคยสอนไว้นะคะ ต่อไปมาฝั่งนี้ค่ะเด็กๆเป็นชื่อ ให้เด็กๆเขียนชื่อของเด็กๆนะคะ ถ้าเด็กๆยังเขียนไม่ได้นะคะ ให้ผู้ปกครองนะคะ ช่วยจับมือเด็กๆฝึกเขียนด้วยนะคะ แล้วก็จะมีชื่อผู้ปกครอง มีความสัมพันธ์โดยเป็นอะไรกับเด็กๆนะคะ ต่อไปคุยกับลูก คุยกับลูกนะคะ มีสามข้อให้ผู้ปกครองนะคะ อ่านโจทย์นะคะ แล้วก็ให้เด็กๆตอบ เด็กๆตอบว่าอะไร แล้วก็จับมือเด็กๆเขียนนะคะ ต่อไป อันนี้สุดท้ายแล้วเป็นเล่นกับลูก ให้วงกลมล้อมรอบกลุ่มภาพที่มีจำนวนมาก ระบายสีภาพให้สวยงาม คุณครูผึ้งนะคะ ก็ได้ระบายสีภาพมาแล้ว แล้วก็วงกลมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นภาพเทียน ทั้งสองฝั่งนี้เป็นภาพเทียนนะคะ แถวนี้นะคะ แถวที่สองเป็นภาพดอกบัว แถวที่สามเป็นภาพอะไรคะเด็กๆอ่าเด็กๆเคยเห็นใช่ไหมคะ เป็นธูปนั่นเอง ภาพที่สี่ค่ะ เป็นภาพอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เป็นบาตรของพระใช่ไหมคะ ที่ท่านใช้มาบิณฑบาตตอนเช้าใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ให้เด็กๆนะคะ นับจำนวนแล้วก็วงกลมเรียบให้เรียบร้อยนะคะ ใบงานสานสัมพันธ์ก็เสร็จเพียงเท่านี้ค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูผึ้งก็มีเกมการศึกษาสนุกๆมาให้เด็กๆได้จับคู่ได้ แล้วก็มีใบงานเสริมประสบการณ์ แล้วก็เอาใหม่สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูผึ้งก็มีเกมการศึกษาสนุกๆมาฝากเด็กๆ แล้วก็ใบงานเสริมประสบการณ์ สานสัมพันธ์มาให้เด็กๆได้ทำ เด็กๆอย่าลืมส่งภาพผลงาน ใบงานของเด็กๆมาส่งคุณครูผึ้งด้วยนะคะ คุณครูผึ้งอยากเห็นสำหรับวันนี้คุณครูผึ้งขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย